ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามโดนใจยามเย็นๆเลยครับ รายการละ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ เก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 2ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รุ่นปืนแตกครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 3ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ หล่อล่ำเลยครับ แฮนซัมเลยครับ รายการที่ 4ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อผงเก่าแตกลายงาเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็ 200 บาทครับ ราคาจับต้องได้ครับ 200 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 5ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 6ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าเก่าค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่ากับดำเลยครับ รายการที่9ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่10ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับออกเนื้อนาคเลยครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่12ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อมันๆเลยครับน่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่งๆเลยครับ เก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่14ครับ เป็นเหรียญพระแก้วมรกตครับ ด้านหลังเป็นกงจักรครับ อักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับเนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะออกเหลืองๆเลยครับ แก่ทองครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์นางพญาครับ เนื้อดินครับเลี่ยมจับกรอบเลี่ยมจับขอบครับ เลี่ยมจับขอบเก่าครับ เปิดหน้าเปิดหลังครับ รายการที่18ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เลี่ยมกรอบสีเก่าครับ รายการที่19ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สภาพใช้ครับ แต่พุทธคุณยังอยู่ครับ รายการที่20ครับ เป็นพระสมเด็จครับไม้งิ้วดำแกะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่21ครับเป็นพระคงลำพูนครับเนื้อดำครับ ดำดำมันมันแก่งแก่งเลยครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่22ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่23ครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นวลนวลมันมันนุ่มนุ่มแก่งแก่งเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับมีคราบน้ำทองนี่ครับ ตามซอกพื้นผิวขององค์พระครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ มันมันเลยครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าครับ ออกเนื้อสำริดเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ200 บาทครับก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รักเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่งๆมันๆเลยครับออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อผงออกสีเขียวเลยครับก้านมะลิเลยครับ รายการที่32ครับ เป็นพระหูยานครับหล่อโบราณครับ หลังลายผ้าครับ เนื้อเปียกทองคำครับ ออกเนื้อทองคำเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่33ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่งๆเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่34ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่งๆเลยครับ เก่าๆแตกลายงาเลยครับ เก่งๆแน่นๆมันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับ รายการที่35ครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ ออกเนื้อขันลงหินเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆแตกลายงาเลยครับ เนื้อผงอมเขียวเลยครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ หลังกระดานครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นพระร่วงครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ พระร่วงหลังรางปืนครับ ปิดทองเก่าครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ พระร่วงยืนประทานพรครับ รายการที่39ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลๆเลยครับ เนียนเนียนนุ่มๆเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่ 40 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 41 ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ 42 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆนวลๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 43 ครับ เป็นเบี้ยแก้ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080 953 6529 ครับ พระเครื่องมหาชนครับ ขอบคุณครับ